โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมากับ map Fisch นะครับผม ห่างหายกันไปนานนะฮะสำหรับ map นี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาหาเบ็ด Auric Rod นะครับผม มันจะสามารถหาได้จากกล่องสมบัตินะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับ มันคือกล่องสมบัติที่ไม่ได้จะเกิดแบบตามแผนที่นะฮะ แต่ว่ามันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงในเซิร์ฟนั่นเอง น่าจะเป็นอีเวนต์นะครับ ผมเนี่ยต้องมารีบเก็บนะฮะ ก่อนที่มันจะหายไป หน้าตาของเบ็ดนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถามว่าสวยไหมผมคิดว่ามันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับ มันดูแบบค่อนข้างเชยเลยนะ แต่เห็นเขาว่าเบ็ดคันนี้นะครับ มันสามารถฟาร์มเงินได้ดีมากเลยนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยจะมาเก็บในคลิปนี้นั่นเองนะ นี่นะครับหน้าตาเบ็ดเป็นอย่างนี้เลย อันนี้แบบชัดๆนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ มันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่ามันดีตรงที่ฟาร์มเงินได้นี่แหละ ผมก็เก็บไว้ดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ อีกเพียงแค่ แปด นาทีนะครับ ในเซิร์ฟของผมเนี่ย กล่องก็จะเกิดแล้วนะครับ ซึ่งจุดเกิดนะครับ มันก็จะสุ่มนะครับว่าจะเกิดตรงไหนบ้าง มีโอกาสที่จะเกิดด้านหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดที่ Rod List นะฮะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะ แต่ว่าตอนที่มันเกิดเนี่ย มันจะแจ้งเตือนในแชทเลยนะครับ แล้วก็จะบอกจุดเกิดนะประมาณนั้น ผมก็ไม่เคยหานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันตอนที่กล่องเกิดเลยแล้วกันนะครับ ร้าน Bubble Shop รับกด game pass ที่ถูกกว่าเติมเอง มีไก่ตัน map ต่างๆ เช่น BloxFruit มีบริการรับฟาร์ม และอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับ ตอนนี้นะครับ กล่องก็เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าผมขอเอาตัวนี้ขึ้นก่อน โอเค แล้วอะไรเกิดวะเนี่ย สาหร่ายเกิดที่ Snowcap สาหร่ายอะไรวะ อ๋อ ใช่สาหร่ายที่เราเนี่ยต้องเก็บไปให้นักวิจัยปะแล้วก็แลกกับเบ็ด อ่าเขาเรียกว่า firework ซึ่งตอนนี้นะครับ เหมือนว่า Sunken Chest นะครับ มันจะเกิดแล้ว ซึ่งเกิดอยู่ใกล้ๆกับ Moodwood อ้าว เกาะแรกเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับ มันสามารถวาร์ปกลับได้ปะ ผมไม่มีของวาร์ปด้วยดิ แต่ว่านี่อัปเดตมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมผมยังวิ่งไม่ได้ อัปเดตมาขนาดนี้แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่สามารถวิ่งได้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก มา เจ็ตสกีเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มี conception ด้วยนะครับ ไม่สามารถวาร์ปกลับได้อะน่าเสียดาย ต้องลงไปซื้อนะฮะ เอ้าแต่น้ำวนเกิดพอดีเลย เดี๋ยวแวะลงไปซื้อหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าหากล่องเจอนะ โอ้แล้วเกิดสองอันด้วย โอเคครับ ใกล้ๆกับ Moodwood นะครับผม คือเกาะนี้ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะฮะ เออเราต้องวนหานะ มันจะเกิดอยู่ประมาณ เอ้ยนี่เจอละ มันจะเกิดอยู่แบบนี้นะครับสิบนาทีนะ ถ้าไม่เก็บมันก็จะหายไปนะครับ ภายในสิบนาทีนี้ เอ้ย เราน่าเก็บได้ทุกกล่องนะ เดี๋ยวขอลองเก็บหน่อยดิ เปิดเลยครับกล่องแรก ออกไหม ชืบ เอาเปิดต่อ กล่องที่สอง โอ้ย Tempest Totem นะฮะ น่าจะไว้เรียกฝนอันนี้ แล้วก็อันต่อไป อันที่สาม เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย Smoke Screen นะครับ อันนี้เอาไว้เรียก เอ่อ เรียกหมอก เรียกควันนั่นแหละ โอเค อันที่สี่ ได้ห้า ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ เอาไปซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ ผม on ไว้สองเซิร์ฟนะ เดี๋ยวไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปเลยครับ มาครับ เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะฮะ ตอนนี้เกิดอยู่ที่เกาะ Sunstone นะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับ ที่มันบอกว่าเกิดตรงจุดไหนนะครับ ไม่ต้องไปนั่งหาแผนที่ ไม่ต้องไปนั่งดู จี พี เอส นะฮะ อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ เราจะมีโอกาสได้เรือด้วยนะครับ จะได้เรือใหม่แล้วก็เออเบ็ดใหม่นะครับ ที่เราอยากได้ ไปไป Sunstone ก่อน เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมลืมแวะเข้าไปใต้น้ำว่ะ ออกมาก่อนนะครับ กลัวไม่ทันไงก็เลยต้องออกมาก่อน อยู่แถวนี้ใช่ไหม หาแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยเจอแล้ว โอ้โหถือว่าหาง่ายมาก อีกสี่กองนะฮะ รวมเป็นแปด ออกเลยได้ปะ ชึบ อุ้ยโอ้โหเป็นเหยื่อนะครับตกใจหมด เป็นถุงขยะนะ แล้วก็สองร้อยห้าสิบซีอันนี้แม่งแย่กว่าเมื่อกี้อีก เฮ้ยโอ้โหได้ Lapis Catcher นะฮะตกใจหมดเลยนึกว่าได้เบ็ดสีม่วงๆแบบนี้โอเคสุดท้ายฮะที่แปดขอเหอะ please Sundial ได้ Sundial มานะครับผมโอ้โหแย่จัดเลยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอแวะไปซื้อ Conception ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำวนเกิดตรงไหนบ้างเดี๋ยวแวะหาแป๊บนึง Conception แถวนี้มีหรือเปล่าน้ำวนน้ำวน น้ำวนอยู่ไหน มันจะไม่เกิดเลยหรือไงวะถ้าไม่อยากรอน้ำวนนะครับเราก็สามารถลงไปซื้อเอ่อตรงใต้ทะเลได้นะตรงนี้ครับเป็น deep ตรงนี้นะฮะเราสามารถลงไปซื้อได้แต่ใครจะลงไปวะเสียเวลานะฮะไปเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็ไปนั่ง เอ เอฟ เค ใหม่ดีกว่านะครับอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับมาครับผมเกิดแล้วกล่องสมบัติรอบที่สามนะครับแป๊บหนึ่งนะมันเกิดอยู่ที่เอ่อ Musgrove Swamp นะครับผมก็คือเกาะเห็ดนะตอนนี้ผมต้องเสกเรือก่อน แล้วเดินโคตรช้าจริงๆอ่ะผมอยากจะเติมเสกเรือตรงไหนก็ได้นะเว้ยหรือผมเติมไปแล้ววะ ผมจำไม่ได้วะอาจจะเติมไปแล้วนะฮะ ไป ต้องรีบนะฮะเนื่องจากอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ผม on ไว้เนี่ยก็เกิดแล้วเหมือนกันนะฮะต้องรีบหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันหายแต่มีเวลาตั้งสิบนาทีนะครับผมคิดว่าน่าจะทันเว้ยต่อให้ผมหลุดเกมสักสิบรอบก็น่าจะทันแต่แต่ไม่ต้องหลุดไม่เป็นไรผมพูดเฉยๆ Musgrove โอ้ยอยู่ไกลนะเนี่ยขอให้ได้นะรอบนี้ on มาสองชั่วโมงแล้วนะฮะเกิดตอนกลางคืนด้วยอ่ะ น่าจะมองยากเอ้าไม่ยากนี่หว่าตรงนี้เลย อ่ะรอบนี้แค่สามกล่องว่ะรอบนี้แค่สามกล่องโอ้จบเลย โอเคกล่องที่เก้า โอ้โหได้ขยะมา
Garbage. ขยะ
กล่องที่สิบนะฮะ ได้อะไร โอ้โหยังเกลือ กล่องที่สิบเอ็ด ของดีๆโอ้เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเลยนะฮะแค่เปลี่ยนจำนวนอะไรวะเนี่ยโอ้โหยังเกลือเลยเดี๋ยวลองวนอีกสักรอบดิเผื่อเจออีกกล่องนึงเป็นกล่องหลงกล่องเหลืออะไรเงี้ย โอเคไม่มีนะฮะไปเราเนี่ยไปเจอกันในอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยครับมาฮะรอบนี้เกิดที่เอ่อ Sunstone นะครับเดี๋ยวผมลอง test ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยสามารถเสกเรือตรงไหนได้ปะไม่มีใช่ไหมน่าจะยังไม่เติมนะครับโอเคมาเสกเรือนะฮะแล้วรีบไปที่ Sunstone เลยตอนนี้เกิดละ Sunstone ไปทางไหนแป๊บนึงทางนู้นโอเค ขอให้ได้ขอให้ได้ จะได้ไปทำอย่างอื่นผมจะลองไปฟาร์มเงินดูนะครับเขาบอกว่ามันฟาร์มเงินดีรอบนี้ ห้ากล่องทดแทนจากเมื่อกี้ที่ได้มาแค่สามนะครับ โอ้ได้หนึ่งร้อยสี่ มาทำไมวะ ยังเกลือเลยเว้ย สองร้อยห้าสิบเอาอีกเปิดอีกไม่พอต้องการเยอะ โอ้โหขยะนะครับรอบนี้ เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ ขยะอีกแล้ว โอเคกล่องสุดท้ายกล่องที่สิบหก ได้ไหม ไม่ได้นะฮะยังเกลือเลยอ๋อนี่ไงผมสามารถ spawn boat ตรงไหนก็ได้นะครับสามารถเสกเรือได้เลยไหนลองเสกดิโอ้นี่ไงฮะ นี่ถือว่าโอเคนะโอเคครับไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปเลยครับมาครับผมเซิร์ฟที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละน่าจะเซิร์ฟที่ห้าแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันต่อเลยใช่ป่าวะเซิร์ฟที่ห้าป่าวะโอกาส drop มันแค่ ศูนย์จุดยี่ห้า เองนะครับถ้าจะไม่ผิดไปดูว่ารอบนี้เกิดที่ไหนนะฮะเกิดอยู่ที่ฟอร์ซเกนอ้าวหาแป๊บหนึ่งฮะใกล้ๆเลย ผม save ไว้ที่นี่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคครับห้ากล่องนะฮะรอบนี้อันนี้กล่องที่ สิบเจ็ด เปิดไป อุ้ยอะไรอะ title เหรอ จริงด้วยเป็น title นะครับ กล่องที่โอ้โห Shark Head อันนี้กล่องที่เท่าไหร่สิบแปด โอเคกล่องที่สิบเก้านะครับอันนี้ ได้อะไรเอ่ย โอ้โหห้าร้อยสี่ กล่องที่ยี่สิบ ใช่ไหมไม่รู้ <laughs> Super Flex อ่ะกล่องที่ยี่สิบเอ็ดครับกล่องนี้ ออกมา สองร้อยห้าสิบสี่โอเคไปครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่งมาครับผมเกิดอีกกล่องหนึ่งแล้วนะฮะไม่ใช่กล่องหนึ่งดิเกิดอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผมเป็นเซิร์ฟที่หกนั่นเองที่รอสซิสเบย์นะครับรอบนี้น่าจะไม่ไกลนะอยู่ใกล้ครับด้านหน้าเลยถ้าจะไม่ผิดเกิดรอบนี้ต้องได้ของดีแล้วปะเรือก็ได้เบ็ดก็ได้เนี่ยตอนเนี้ยแต่อยากได้เบ็ดมากกว่า นี่ไงเจอแล้วรอบนี้สี่กล่องนะฮะมายี่สิบสองนะครับกล่องนี้ ได้อะไร หนึ่งร้อยสี่เอามาทำไมวะยี่สิบสาม ห้าพันสี่โอ้โหแม่ง อุ้ยโอ้โหตกใจหมดว่าได้ของได้ที่เปลี่ยนวันเวลานะครับผมมีเกือบ หนึ่งพัน อันอะ มากล่องที่เท่าไรลืมละช่างมัน โอ้โหยังเกลือเลย โอเคครับไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปนะครับหวังว่าจะได้เอาละครับเกิดอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ย <laughs> ตกปลาจนเพลินนะครับแล้วก็หาอะไรดูจนลืมดูเวลาเลยขอให้ทันนะแป๊บนึงผมดูก่อนนะครับมันเกิดที่ไหนเกิดที่รอนซิตเบย์โอเคใกล้ๆฮะนี่ไงเจอแล้ว รอบนี้เจอห้ากล่องนะฮะบวกกับรอบที่แล้วด้วยกลายเป็นสามสิบกล่องเปิดทิ้งไว้ฮะแล้วก็ไปกล่องอื่นเลย ได้อะไรกล่องแรก เฮ้ยโอ้มีแล้ว เป็นฉายากล่องที่สองได้อะไร โอ้โหขยะกล่องที่สาม ได้อะไร ขยะอีกแล้วกล่องที่สี่ครับ ขยะสี่กล่องติด โอ้โหโคตรเกลือเลยแต่ว่าได้ของดีที่เป็น title นะครับเป็นฉายาที่ซ้ำโอ้โหน่าเสียดายมากเซ็งจัดสามสิบกล่องนะฮะไม่ได้เลยเอากล่องหายพอดีฮะ <laughs> ถึงชั่วโมงสิบนาที อย่างที่บอกครับมีเวลาหาแค่สิบนาทีนะอย่างนั้นก็ทันเลยเว้ย เดี๋ยวผมใส่ฉายาเลยแล้วกันนะฮะใส่เลยเวลาพิมพ์ไปก็จะขึ้นแบบนี้นะครับปรมาจารย์ขุมทรัพย์นะฮะอุ้ยแต่ว่าฉลามหัวค้อนเกิดอะ ขอตกหน่อยดิอีกเซิร์ฟนึงนะครับอีกประมาณสิบสี่นาทีนะฮะมันจะเกิดแล้วผมขี้เกียจไปนั่งรอฮะเพราะงั้นตกฉลามหัวค้อนรอแล้วกันบอกว่าจะได้นะ มา ตกเล่นๆนะครับไม่มีอะไรทำอยู่แล้วจะติดไหมเอ่ย ผมได้ไปรอบนึงแล้วนะครับ อืม เกลือ ต้องใช้อะไรวะผมจำไม่ได้ละในการตกฉลามหัวค้อนใช้หัวปลาปะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมลืม เดี๋ยวแป๊บนึงเอานี้แล้วกันหัวปลาแบบธรรมดา ลองดูจะตกได้ไหมนะฮะ ตกไปก่อนนะครับสักแป๊บ ไม่มีอะไรทำอยู่ละต้องไปนั่ง เอ เอฟ เค รอนะฮะหนึ่งชั่วโมง นี่ถ้าไม่ได้ on สองเซิร์ฟนะครับผมบอกเลยผม เอ เอฟ เค มาแปดชั่วโมงดีนะ on สองเซิร์ฟนะครับ ก็เลยแค่สี่ชั่วโมง ไหนติดหน่อยดีฉลามหัวค้อน ไหนๆก็เกิดแล้วอ่ะ อุ้ยมันจะติดแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ลบสามสิบห้าแบบนี้ใช่แน่นอนโอ้ยตกยากด้วย เอาดิมาดิมาดิ มาดิเก่งจริงก็หนีให้ได้ดิ เรียบร้อย ระดับเฮกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปเลยนะฮะสำหรับการล่าสมบัตินะครับผมมาครับผมเซิร์ฟนี้เกิดอยู่ที่นี่เลยนะฮะตรงนู้นเลยใกล้ๆนะครับแต่ว่าขี่เรือไปดีกว่าเมื่อกี้ได้มาสามสิบอันนะครับ อันนี้เท่าไหร่อันนี้อีกสี่อันกลายเป็นสามสิบสี่ โอเคเฮ้ยวางเรียงกันสวยดีนะขอให้ออกเถอะ เก็บเลยกล่องแรกได้อะไรครับ โอ้โห กล่องที่สอง อะไรโอ้โหห้าพันอะไรวะนี่ทำไมมันเกลือจังวะ โอ้โหยังเกลือเลยมากล่องที่สี่ครับ อืม เฮ้อชีวิตสามสิบสี่กล่องนะฮะไม่ได้อะไรเลยไปครับไปดูกันต่อครับตอนนี้ก็เกิดแล้วนะฮะอีกเซิร์ฟหนึ่งเกิดที่เทอราพินเลยนะรอบนี้น่าจะรอบแรกด้วยมั้งที่เกิดที่เทอราพินนะครับผมเสกเรือแล้วก็ไปกันเลยครับแล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งก็เกิดแล้วนะฮะเอ้ยขอเหอะรอบนี้ขอให้ได้เหอะแล้วก็นะครับในขณะที่เอ่อรอมันเกิดนะครับผมก็ได้ทำการไปเติมวันนี้มานะฮะ skin เบ็ด No Life เป็นเออ skin ไฟนะฮะแบบโคตรสวยเลยเว้ยใครมันจะอดใจไหววะเจอแล้วฮะตรงนี้ครับเกิดทั้งหมด เอ่อห้าอันนะฮะห้ากล่องก็รวมเป็นสามสิบเก้านะครับผมมาเปิดเลย ขอเหอะ drop เหอะ please ได้แต่เหยื่อนะฮะ เนี่ยได้แค่เหยื่อนะ โอ้โหสองร้อยห้าสิบ โอ้โห ได้ไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โอ้ยตกใจหมดเลยไปครับเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะต้องรีบไปละมันเกิดนานแล้วนะครับโอเครอบนี้เกิดที่ซันสโตนนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยรอบนี้ก็สี่กล่องนะครับผมมากล่องที่สี่สิบ ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ครับกล่องที่สี่สิบเอ็ด drop มายังไม่ได้กล่องที่สี่สิบสอง โอ้โหยังเกลือเลยต่อไปครับกล่องที่สี่สิบสามได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะครับสี่สิบสามกล่องโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมรอบนี้เอาละครับตอนนี้ก็เกิดอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปสามสิบสี่กล่องนะฮะรอบนี้เกิดที่มูดวูดนะครับผมก็คือเกาะเริ่มต้นนั่นแหละรอบนี้นะครับผม เอ เอฟ เค แค่เซิร์ฟเดียวนะฮะขอเถอะ ไม่เห็นเจอเลยปะ ไหนอะ ด้านหลังนี้ปะ ไม่เห็นมีวะ เอาโดนหลอกเหรอ อ๋อนี่ไง โอ้โห ห่างจากเกาะโคตรไกลเลย รอบนี้เกิดห้าอันนะฮะ ห้ากล่อง รวมเป็นสามสิบเก้า เปิดเลย ขอให้ได้ ดอกเพอะ โอ้โห ห้าร้อยสี่ โอ้โห ยังเกลือ ได้เหอะ ได้เหอะสักที หรือสองกล่องละ หามาทั้งวันทั้งคืนนะครับ เปิดมา โอ้ กล่องสุดท้าย พลีด ได้ฉายาอีกแล้ว สามรอบติดครับฉายา อะไรมันจะเกลือขนาดนี้วะ โอเคไป เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันนะครับ อีกเซิร์ฟหนึ่ง
Why you bully me?
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็เกิดอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เกาะนี้นะฮะ เกาะสายฟ้าไม่ได้เกิดนะครับ เกิดมาเป็นอะไรที่ดีมากเลย บวกคูณสองเซิร์ฟเวอร์สี่ชั่วโมงที่ผมเหลืออยู่ตอนนี้นะฮะ ฟาร์มได้แป๊บเดียวนะฮะ เจ็ดร้อยสิบหกละ
Nice.
โคตรไวอ่ะ ที่จริงถามว่าแป๊บเดียวไหมมันก็ไม่แป๊บเดียวนะครับ เนื่องจากว่าผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะฮะ แต่มันก็ไวจริงนะ โอเคครับ ตอนนี้กล่องเกิดแล้วนะฮะ อย่างที่บอกเลย เดี๋ยวเราเนี่ยไปเก็บกล่องกัน มันเกิดที่ เอ่อ มัสโกปสวอมนะฮะ โอเค รอบนี้นะครับ เกิดห้ากล่อง แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมบอกกล่องผิดนะฮะ ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดห้าสิบหกกล่องละ อันนี้เป็นกล่องที่ห้าสิบเจ็ด ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ กล่องที่ห้าสิบแปดครับ อันนี้ ยังไม่ได้ กล่องที่ห้าสิบเก้า ก็ยังไม่ได้ฮะ โอเค กล่องที่หกสิบ ขอเหอะ สักที โอ้โห กล่องที่หกสิบเอ็ดครับ กล่องนี้ ได้ไหม ทำไมมันเกลือจังวะ โอเคครับ ไป ต่อไปนะครับ เป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะหา ถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับ ผมก็คงต้องพักไว้แค่นี้นะ เนื่องจากว่าผมหามาสองวันแล้วนะครับ มันยังไม่ออกเลย ค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะฮะ ไปเราไปเจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่ง รอบนี้เกิดอยู่ที่เกาะฟอร์สเกนเลยนะครับ ก็คือเกาะที่เรา save ไว้ เมื่อกี้ได้มาหกสิบเอ็ดกล่องนะครับ ยังไม่ได้นะ แม่งจะร้อยกล่องแล้วเนี่ย อ่ะ รอบนี้ก็เกิดอีกห้ากล่องนะฮะ รวมเป็นหกสิบหกกล่อง อันนี้เป็นกล่องที่หกสิบสอง ห้าพันสี่ ต่อไปหกสิบสาม ห้าพันสี่ อีกละ หกสิบสี่ ฮะ กล่องนี้ อืม โอ้โห ยังเกลือ หกสิบห้า ฮะ กล่องนี้ ก็ยังเกลือเหมือนเดิม ต่อไปครับ กล่องที่หกสิบหก ได้ไหม เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะได้ จริงๆผมอยากหาต่อนะเว้ย แต่แม่งใช้เวลานานเกินนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเกาะนะครับ เกาะสายฟ้า มันเกิดอยู่ข้างๆเกาะฟอสเกนนะครับ ให้เราเนี่ยไปทางขวามือนะฮะ ถ้าหันหน้าเข้าเกาะนะ ให้เราเนี่ยไปทางขวามือตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีเวลาเขียนอยู่นะครับ ตอนนี้เหลืออีกห้าวันนะ เกาะมันถึงจะจมไปนะครับ แต่เสียดายนะ อี เอ็กซ์ พี เหลือแค่สี่ชั่วโมงละก็คือใครอยากฟาร์มต้องรีบฟาร์มนะครับฟาร์มตรงนี้นะฮะมันจะได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับเยอะกว่าบนเกาะ Forsaken นะครับจริงๆเกาะ Forsaken ก็ฟาร์มดีนะครับเนื่องจากปลาทองมันมันจะ drop อี เอ็กซ์ พี ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับแต่ว่านานๆทีมันจะติดใช่ปะนั่นแหละฮะมันก็เลยฟาร์มช้ากว่าเกาะนี้เนื่องจากเกาะนี้นะครับโอ้โหปลา mythic ติดทีบางทีก็หมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับถึง สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี เลยนะฮะแล้วแต่น้ำหนักแล้วมันเนี่ยก็ติดรัวๆเลยนะครับติดบ่อยมากๆแถมปลาแบบระดับธรรมดานะฮะมันก็ติดแบบหลักพัน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นอ่ะ เนี่ย โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้ฮะสำหรับการล่ากล่องนะฮะก็คือไม่ได้เบ็ดเลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม